นะครับ ว่าวันที่ 2 จะมีอะไร แล้วก็ในจังหวัดเราจะมีอะไรบ้าง
การส่งเสริมเพราะว่าอันนี้ เป็น
ซึ่งของจังหวัดเราเนี่ยก็จะรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในวันที่ 2 ธันวาคม แต่
ก็จะมีทั้งการผัน ลงแม่น้ำบางปงทางหกวาแสนล่างแล้วลงออกทาง
บล นะครับ ทีนี้ตามที่ส่งให้เรามาคือผู้นำ80 ผมมองว่ามันไม่ครบทุกหมู่บ้าน ก็เลยขอเป็นผู้นำ
เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนสำหรับในวันนี้ เพื่อที่จะได้นำเอาข้อมูล
ข่าวหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าจังหวัดนครนายกครับ กรุงเทพนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าก็ออก
สวัสดีค่ะปวีณาบอกตั้งแต่ปี 15 แล้วก็ early แล้วก็มาทำค่ะท่าน
ว่า เราก็จะประชุมรับฟังความเห็นเนี่ย ทั้งจังหวัดนะครับแต่เป้าหมาย ที่เป็นหลักก็คือ8ตำบลขององครักษ์ทราบว่าท่านนายอำเภอเนี่ยก็ได้ขอตำบลข้างเคียงอีก ซึ่งรวมแล้วเป็น11ตำบลนะครับสำหรับระดับจังหวัดก็จะมีพี่น้องสื่อมวลชนผู้นำองค์กรภาคเอกชนต่างๆเข้าร่วมด้วยนะครับครับ ในส่วนตัวที่ผม
ได้มีผลกระทบใน 8 ตำบลของ อำเภอองครักษ์แต่จริงๆแล้วนะครับจะมีผลกระทบโดยทางอ้อมนะครับทั้งหมดทั้งขึ้นในการ ทำ ประชาพิจารณ์รับความคิดเห็นของการรับฟังความคิดเห็นนะครับเป็นเวทีที่3 ธันวาคมนะครับ 2556 นะครับที่โรงแรม ในบริเวณ ที่จะได้
ท้ายสุดก็คือเราเจ้าภาพ นครนายกนะเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับก็ช่วยกันรักษา <laughs> ชื่อเสียงของเรานะครับอย่าให้มันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ภาพข่าวไปแล้วนครนายกเราก็เป็นเมืองสงบ ต้องโกนคนก็จะมาพักผ่อนนะครับ นะครับอยากให้เขาเป็นแหล่งพักผ่อนที่สบายใจมานครนายกแล้วสบายใจนะครับครับก็ขอบคุณครับปิดประชุม